สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับจิ้นหลายแนวครับ วันนี้มาดู แนวอีเตนครับผม นี่ซึ่งบ้านนอกบ้านนาเราสนุกอย่างนี้แหละ มาดูครับเพื่อความบันเทิงนะครับคลิปนี้ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับคันนี้ ดูเจ้าของ ไม่อยู่ครับ ครับคลิปนี้ เครื่องมาชมนะครับผม แบตครับ อันดับแรกแบตก่อนครับ ตัวแปลงไฟ บอกลมก็ เบรกก็ของนิสสันตรงรุ่นเลยนะครับ คลัตช์น้ำมันคงน้ำมันคลัตช์ เบรก โมลงโมลม เป็นของนิสสันนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ แต่ไม่ตรงรุ่นก็อันนี้แหละเครื่อง คูโบต้าครับสิบเอ็ดแรง แรงจะนับ ฝาแดงครับ แล้วก็ ตัว ตัวสตาร์ทก็ตรงรุ่นนะครับผม กระปุกเกียร์ power ก็ตรงรุ่นครับ แต่ได้ทำการถอดออกครับ เอาแต่เฉพาะโครง ตรงรุ่นนะครับนิสสันเต็มๆนะครับ นี่ดูข้างๆอันนี้ ร้อยสิบ
ของเท
อาร์ ที
โอ้ย
อันนี้ประมาณแรงมากนี่
เนี่ย ร้อยสิบร้อยสิบ เนี่ยนี่ก็
ร้อยสิบ
อาที แต่รุ่นรุ่นรุ่นอันนี้
ร้อยสิบ
นี่เอาเสียเอาเลยนี่
อันนี้สิบเอ็ดแรงห้องเลย
วิอะไรเดี๋ยวเราเส้นเรา
นะครับ
เราอาที่อาอันนี้เอาไอที่ไอที่
อันนี้
ไอซี่ไอซี่เลย
จะจากคันนี้โครงคันเสด็จวะนี่
รถนี้นี่
น่าจะเป็นมิซูหรือเปล่า
มิซู มิสู้มิสู้มิสู้คุณเคยลง
คันนี้มิซูครับ
มิสู้นี่เลยคนมากคนคนอะไร
วันนี้ก็คิดถึงกันนี่มาหากัน หันหน้าใส่กันเลย
เดี๋ยวมาหากันมานานๆที
นานๆที
มาไปเจอกัน
<laughs> วันนี้ก็เลิกงามยามดีครับ
ไปโบกเยี่ยงของอ้อม
วันนี้เจ้าของได้มีเวลามาเช็คอีกรอบนะครับหลังจากที่ขนมันมา สบายๆเลย มาชมต่อครับ นิสสันทั้งลำนะครับคันนี้ ของเทนะครับของเทเลย ขอบมาดูรีวิวขอบขอบสิบห้าครับล้อโตครับ ขอบก็ สองสองห้าเจ็ดห้าทับ สิบห้าเลยนะครับ
โอ้ขับเรื่อง
สำหรับเจ้า
คือเองโอเคเองรับเต็มเทศ
อีเต็นคันแรงชุดนี้
เองหลอกเองมานี่นะ เองมา
ประตูก็เปิดได้ปิดได้เลย
เองโอเค
นี่แต่งตามงบแต่งตามงบงบ มาเรื่อยๆครับ ภายในก็ พัดลมในตัวกันร้อนในตัว ชุดมงใหม่เรือนมงเรือนใหม่ ของนิสสันตรงรุ่นเลยนะครับ ชุดองค์ชุด เอ คอนโซลหน้านิสสันหมดนะครับ แปลงเอ้ยสุดยอดมาก ทอนี่ ออกข้างติดวีดครับ พวกคัสมกัสซีเดิมหมดเสริมแมปนิดหนึ่งสองชั้น ขอบสิบห้าครับ เสริมตรงเตง แล้วก็นี่ครับ ยางกันกระแทก แล้วก็แคทซี เสริมมานิดนึงเพื่อ ใส่กันฝุ่นครับทำเองหมด พื้นก็ พื้นก็เป็นแบบ เหล็กแผ่น มาตัดต่อเองครับ จากช่างชำนาญงานครับ พวกระบบ เฟือง เป็นของนิสสันหมดพวกโชคอะไร
ก็แตกต่างกันนะเม
นิสสันทั้งลำนะครับผม
ที่มานี่เลย
แล้วมาต่อเติมใหม่ในพวก โครงเพื่อจะใส่เหล็กแผ่น ทำเอง ครับอันนี้ภาย
วิ่ง
ในวันนี้มันได้รีวิวละเอียดนิดนึงครับ พวกบงพวกเบรกเดิมหมด ครับนี่ อันนี้ก็ยังเป็นของนิสสันซื้อมา ใส่เองครับ
แต่ตามใจหาลิง
ตัวนี้แพงเหมือนกันเลยนี่ สองคู่นี่เอ้ยคู่หนึ่งเกือบพันแน่นี่ อันนี้ก็ ไฟ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ มารีวิวนิดนึงครับ
นี่ไม่เร่ง
กันฝุ่นนี่ก็เอามาติดเอง แผ่นหนึ่งก็ประมาณ แปดร้อยเอามาตัดแบ่งกันลงมือ หุ้นกัน ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้หมดนะครับผม ตัวนี้แต่งเหมือนหกล้อข้างหลังนิดนึงครับ นี่ก็มีแบบ ชุดวันนี้มารีวิวเต็มๆนิดนึงครับ ตัวนี้ก็ เป็นมีสปริงใช้พับได้ นี่ ชุดนี้ก็ทำเอง เปิดข้างครับ ขอบสิบห้า ไฟเลี้ยวไม่หกล้อครับนี่ก็ตรงเตงยาวนิดนึง
อาจจะเอฟจู
เพื่อจะได้บรรทุกอันนี้ก็มีตัวรองครับเวลาเปิด เปิดอันนี้มาจะรองกันแบบนี้ แล้วก็มีบันไดขึ้น
กินโนติไอ้
บันไดเพื่อสะดวกในการขึ้น อันนี้ก็ถอดได้ตัวนี้พับมาลง
เอาจีเจเอลจู
มีสลักเรียบร้อยครับ
สันห้าอาดู ตอนนี้เอาจีเก้าดู
คันนี้สุดเลยครับผม
จูนะโอริโต